ผัดไทยจานยักษ์นะครับเราอยู่ที่เซ็นทรัลบางนานะชั้นใต้ดินนะครับโอ้โห155 บาทนะฮะโดยประมาณ รสชาติเป็นไงไม่รู้แต่ที่แน่ๆน่ากินนะจานบิ๊กบึ้มเลยครับผม เดี๋ยวต้องลองกินครับผมสองคนนะกินสองคนคนเดียวกินไม่หมดแน่นอน ครับเราลองชิมรสชาติเป็นไงนะครับ แต่ดูยังไม่ได้ปรุงเลยลองดูอร่อยจริงหรือเปล่า ลองชิมดูนะครับ ผัดไทยจานยักษ์ มีถั่วด้วยถั่วลิสงด้วยฮะ กุ้งมัน กุ้งแน่นๆนะครับเนี่ยอ่าฮะ
ลูกกุ้ง
ลูกกุ้งครับผม
อ๋อ คือลูกกุ้ง
ลูกกุ้งลูกกุ้ง บีบมะนาวอย่างเดียวนะครับ กลมกล่อมเลยนะครับเนี่ยน้ำปลาไม่ได้ใส่ มะนาวไม่ได้ใส่เอ้ยมันใส่มะนาวครับแต่น้ำปลาไม่ได้ใส่น้ำตาลน้ำส้มไม่ได้ใส่ก็ยังอร่อยแค่มะนาวอย่างเดียวครึ่งลูกครับผมเนี่ยฮะชิ้นโตๆ กุ้งก็ ไซส์กลางๆครับผม อันนี้ก็เป็นเผือกนะครับ นะฮะ แค่มะนาวอย่างเดียวก็ลงตัวแล้วครับแต่ลองกินดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นะฮะ155 บาทเนี่ยนะฮะให้กุ้งหลายตัวแล้วก็มีหอยด้วย หอยแมงภู่หอยตัวเล็กนะฮะ
หอยนางรม
หอย
หอยนางรม
มีหอยนางรมมีด้วยอ่ะ
นี่ไงหอยนางรม
หอยแมงภู่
หอยนางรมนี่
อ๋อมีหอยนางรมปนมาหน่อยครับผม หอยนางรมปนมาหน่อยครับ
ก็ไม่หน่อยหรอกมันเยอะอยู่นะเนี่ย
มีหอยนางรมด้วย
กินไปตั้งเยอะแล้ว
อ๋อมีหอยนางรมด้วยครับหอยแมงภู่โอ้โห เดี๋ยวคุ้มค่าคุ้มราคานะครับมีหอยนางรมหอยแมงภู่
นี่หอยนางรมทั้งนั้นเลย
โอ้หอยนางรมจริงด้วย มีหอยแมงภู่ด้วยนะครับกุ้ง 4-5 ตัวนะครับ ถือคุ้มค่านะครับ
นี่ไงพี่นี่ไงเหมือนพี่กินอส่วนเลยเนี่ยเต็มเลย
เหมือนกินอส่วนด้วยนะครับเนี่ยฮะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวปลานะครับแค่ไม่ต้องปรุงนะรสชาติหวานกลมกล่อมนะฮะ
จะถ่ายของน้องไหมล่ะ
นี่เนี่ย หวานกลมกล่อมนะครับแทบไม่ต้องปรุงก็ได้อร่อยนะครับน้ำซุป
แต่น้องชอบปรุง
ตัวเล็กๆนะครับเนี่ย แหมคล้ายๆโบรูปแมวไว้เนี่ย นี่แต่น้ำซุปเขาอร่อยนะครับเมื่อกี้ถ้าไม่ต้องปรุงอ่ะถ้าไม่ได้ปรุงก็อร่อยร้านนี้นะครับผม แทบไม่ต้องปรุงนะครับ ชิมนะฮะร้านนี้ก็เราชิมน้ำไปครั้งนะครับเราไม่ใส่เครื่องปรุงอะไรมันก็อร่อยนะฮะ แต่ความเคยชินเอาสักหน่อยน้ำปลานิดน้ำตาลหน่อยพริกหน่อยน้ำส้มนิดนึงนะฮะยิ่งไม่ใส่ก็อร่อยร้านนี้นะครับ ลองดูแล้วชิมแล้วรสชาติเป็นไง ก็ยังอร่อยอยู่ครับ นะฮะดูอันนี้เป็นปลาเส้นนะครับเนี่ยปลาเส้นของเขานะครับ ปลาเส้นเขานะครับ
อร่อยก็เนี้ย
ตอนนี้อร่อยครับ อยู่ครับลูกชิ้นปลาเยาวราชก็อร่อย
โยโยโย โย
อยู่อยู่รักขวาง
โย อ่าโย
นะ ผมดูเส้นกันดูครับเส้นนะว่า
ใครจะกินกุ้งอ่ะ
เดี๋ยวพี่กินเอง นี่เส้นเหนียวนุ่มครับเส้นเหนียวนุ่มนะฮะ
พี่กินขนมหวานไหม
เอาเลย
ฮะ อืม
มีอะไรบ้างมีเจ้าทงเต้าทึงอะไรบ้าง
อืมเนี่ย นี่
เดี๋ยวลำไยนะครับนะฮะ
เอาเหรอมีน้ำลำไยเหรอ
นี่น้ำลำไยนะครับ นะ
วิญญาณเต้าทึงหรือเปล่า
มึงใส่ผิด อ๋อ เจอผู้สานี่เจอผู้สาแล้วนะครับ เจอผู้สาแล้ว
มีลูกเดียวป่ะ
50 บาทครับผม
มันได้กี่ลูกพุทรารู้ยัง
ใบเดียวฮะโอ้นี้แปลกกว่า
พุทราอันเดียวเองเหรอ
บ้าง
อ๋อดูดิ พุทราลูกเดียวเองอ่ะ
เหลือลูกเดียวเองน้อยจัง
อะไรอ่ะ50 บาท
50 บาทผู้สา ลูกเดียว น่ากินนะครับผัดไทยหอยทอดสยามอัมพวานะครับเยอะนะครับ กินหนึ่งจุกสองคนกินไม่หมดครับเนี่ยอร่อยน่ากินเนี่ย บางนาได้นะครับอยู่ใกล้ๆนะครับ อาหารไทยๆผัดไทยหอยทอดหอยนางรมมีนะครับ มีหลายอย่างที่ชอบมาตามชอบเลยนะครับเนี่ย ผัดพริกกะเพราทะเลนะครับก็มีนะครับ ซุปเปอร์แซ่บครับผม เย็นตาโฟบ้านบึงครับสามรสเย็นตาโฟบ้านบึงนะครับ อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับเนี่ย น่ากินทั้งนั้นเลยโอ้โหตัว อันนี้เป็นโมเดลครับเป็นโมเดลนะครับเห็นแล้วชวนหิวครับผม ลูกชิดนะครับก็มีทับทิมกรอบก็น่ากินนะครับ กินของคาวก็ต้องมากินของหวานล้างปากล้างคอนะครับน่ากินอร่อยอร่อยนะครับนี่ก็พุทราเชื่อมนะครับ เต้าทึงเย็นนะฮะก็มีนะครับ เต้าทึงเย็นก็จะเป็นน้ำลำไยครับผม